แม่น้ำหนึ่งร่วมวงดราม่าลั่นหน้าฟีดมีแต่เมียโชคแฉในฐานะคนเคยจ้างงานจากกรณีดราม่าร้อนระหว่างบอลเชิญยิ้มและโชครถแห่ที่ก่อนหน้านี้มีการผิดใจกันไม่ขอร่วมงานกันและทางด้านของโชครถแห่ก็ได้มีการประกาศเทคิวงานกว่า ห้าสิบ งานก่อนที่ทั้งคู่จะไปออกรายการโหนกระแสเคลียร์ใจจับมือกันรับงานขึ้นเวทีที่เคยว่าจ้างก่อนหน้านี้อีกครั้งหนึ่งล่าสุดทางด้านเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดังแม่น้ำหนึ่งพิรดาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าวด้วยเช่นกันโดยได้ระบุว่าฟีดตอนนี้มีแต่เมียโชคในฐานะคนเคยจ้างงานเคยโดนมาแต่อยากบอกว่าน้องเจนเจ้าคะน่ารักมากๆก่อนที่ต่อมาทางด้านของฟิล์มแฟนของแม่น้ำหนึ่งก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยอีโมจิปิดปากซึ่งแม่น้ำหนึ่งก็ตอบกลับว่าเนอะตัวเองแฟนเลยบอกว่าครับพร้อมกับอีโมจิจุจุขณะที่ทางด้านแฟนคลับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าจริงหญิงชิปแม่น้ำหนึ่งก็ตอบกลับว่าสุดและยังบอกด้วยว่าเข็ดนอกจากนี้ยังมีคนบอกด้วยว่าจ้างมา เจ็ดหมื่น ติป เจ็ดหมื่น มีที่ไหนขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ